คืออย่างนี้นะครับผมในฐานะที่คนกลางเมื่อเช้าพาไป DSI
อ่า
ซึ่ง DSI เนี่ยนะครับดูในส่วนของคดีอาญาว่าเจ้าหน้าที่นะครับมีการกระทำเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ครับ
ทีนี้ก็ต้นเรื่องอยู่ที่นี่นะครับก็มาสองส่วนในส่วนของผู้ค้าสลากรากหญ้ากับในส่วนของตัวแทนนักกีฬาคนพิการ
ครับ
ส่วนนักกีฬาตัวแทนคนพิการนั้นเนี่ยนะครับทราบว่าทางกองสลาก บอกว่า ดูสมาคมทำผิดเงื่อนไขหรือไม่ถ้าสมาคมไม่ทำผิดเงื่อนไขก็ไม่สามารถที่จะยกเลิกเพิกถอนหรือชะลอการเอาสลากให้เขาได้เพราะในส่วนของตัวแทนนักกีฬาเนี่ยนะครับต้องการก็คือชะลอไว้ก่อนเพราะมีการจัดสรรที่มันไม่เป็นธรรมพวกเราถูกแอบอ้างชื่อนะครับดังนั้นก็บอกเลยบอกว่า กองสลากควรจะต้องดำเนินการมากกว่าที่จะทำหนังสือหรือเชิญสมาคมกีฬาคนพิการมาชี้แจงคุณต้องเข้าไปล้วงเลยเพราะนี่คือผู้เสียหายเขามาร้องว่าตัวเขาถูกอ้างชื่อสวมสิทธิ์ความเป็นผู้พิการของเขามีบุคคลไอ้โม่งมาหากินกับพวกเขานะครับส่วนในส่วนของรากหญ้าก็เดี๋ยวให้รากหญ้านำเสนอนะครับซึ่งเชื่อว่ามาวันนี้นะครับได้ทราบข้อเท็จจริงและก็ได้รับคำตอบที่คือพอใจในระดับหนึ่งรวมถึงผมเองนะครับก็ได้สอบถามในประเด็นที่สังคมเขาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีนักการเมืองผู้มีอิทธิพลมีไอ้โม่งได้รับผลประโยชน์จากที่แห่งนี้กองสลากซึ่งผลประโยชน์ทั้งหลายจากการออกสลากน่าจะต้องตกอยู่กับสังคมไทยผู้ด้อยโอกาสมากกว่า
จะถามแล้วโควต้าเนี่ย
กรณีของคุณการจอมพลังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นโควต้าไม่ได้รับโควต้าจากกองสลากนะครับก็โอเคคุณพูดไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าคนที่ได้รับโควต้า
ครับ
เพราะว่าคนที่ได้รับโควต้าจากกองสลากแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือกลุ่มรากหญ้าแบบนี้นะครับซึ่งมาลงสิทธิ์สวมสิทธิ์ตั้งแต่วันที่คสช.มีการประกาศ นะครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมคุณการจอมพลังพูดไม่ผิดแต่ผมถามต่อคุณการจอมพลังว่าคุณเปิดบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการรับซื้อขายจำหน่ายลอตเตอรี่คุณไปได้ลอตเตอรี่มาได้อย่างไรไม่ได้หมายความว่าคุณเปิดบริษัทแล้วคุณมาซื้อตรงโดยตรงจากกองสลากทำไม่ได้คุณไปอาศัยโควต้าของใคร นี่คือสิ่งที่คุณต้องตั้งที่ต้องออกมาตอบสังคมส่วนกรณีของคุณธรรมนัสบอกว่าห้าเสือยกเลิกแล้วไม่เกี่ยวกับผม ก็ไปดูสินะครับคุณธรรมนัสมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่ม 140,000 คนที่เป็นกลุ่มที่มาลงชื่อ นะครับเป็นผู้ค้ารายย่อยหรือถ้าหนักกว่านั้นก็คือว่าไอ้800สมาคมมูลนิธิเนี่ยคุณมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรอันนี้เราต้องไปตามต่อนี่คือประเด็นมากสำคัญที่สุดนะครับ
อ๋อ
เป็นที่พอใจในระดับหนึ่ง ก็สำนักงานสลากก็รับปากที่จะดูแลจัดสรรให้เป็นธรรมมากกว่าเดิมมากกว่าการที่จะปล่อยสลากไปอยู่ในมูลนิธิสมาคม
อืม
ซึ่งเป็นนอมินีของนักการเมืองอะไรต่างๆเนี้ยเราได้โต้แย้งไปว่าการจัดสรรสลากเนี่ยไปอยู่ใน อดีตห้าเสือมากไปหรือเปล่าหรือว่า
อืม
มีการ บิดเบี้ยวในการจัดสรรมากไปหรือเปล่า ตอนนี้สำนักงานสลากก็ตอบมาชัดเจนพอสมควรเป็นที่น่าพอใจส่วนหนึ่งว่านับจากวันนี้ไปเขาได้มีการตัดสมาคมที่เป็นนอมินีเนี่ยบ้างบางส่วน ส่วนจะหมดแค่ไหนเนี่ยอันนี้เราต้องไปตามดูอีกทีเหมือนอย่างที่ทนายอั๋นพูด แต่ในส่วนของการที่ ไปเกณฑ์คนมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นการไปเกณฑ์คนมาจริง แต่เขา ก็ไม่ให้ก็ได้ อันนี้สิ่งที่กองสลากตอบเรากลับมานะครับ เพราะเรากังวลในการที่ว่าไปเกณฑ์คนมาเนี่ยสุดท้ายผู้ค้าสลากรายย่อยอย่างคนเนี้ยคนพิการหรือว่ารากหญ้าเนี่ยกลับไม่ได้รับ จัดสรรสลากตรงนั้นเลย แต่เรา วันนี้ได้คำตอบว่าเขาจะดูแลให้ดีที่สุดครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตขยับพี่สำอางมาพี่สำอางมายื่น
โอเคครับ
ครับ
ครับ
ยัดนะ
ค้างไว้ก่อนครับ
ชุดหนึ่งครับ
อันนี้ให้เลยไหม
ขอ
ลงชื่อก่อนลงชื่อก่อน
ถ่ายรูปมอบหนังสือก่อนแล้วก็เอาพี่ๆแกนนำนะคะแล้วส่วนประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเดี๋ยวเราค่อยหารือกันนะคะพี่ๆสื่อมวลชนจะได้ส่งข่าวได้ทันเนาะขออนุญาตถ่ายรูป
ที่
มอบ
นักข่าว เดี๋ยวก่อน เอาเป็นเซ็นด้วยไป ให้ช่วยกัน
คือด้วยสมาคมเนี่ยเขามีการจดทะเบียนเยอะมากนะครับ
อืม
สมาคมแต่ละสมาคมเนี่ยเขาก็จะขอแยกกันมานะครับอันนี้สมาคมที่เขา
ครับ
นักกีฬาคนนี้เขาอยู่ under สมาคมไหนผมตอนนี้ยังต้องตรวจสอบก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าสมาชิกของสมาคมเนี่ย
อื ม ครับ
มีเท่าไหร่ บางสมาคมบอกมีสมาชิกที่เป็นนักกีฬาเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งคนพิการเนี่ยอยู่เกือบ
ครับ
2-3 พันคน
ครับ
นะครับแต่คนที่ขายสลากจริงเนี่ยเราสลากให้เขาไปเนี่ย ถ้าเอาไปขายจริงเนี่ยมันไม่น่าจะถึง 2-3 พันคนที่ไปขายได้
เขาบอกเขารับโควต้าเฉพาะได้เฉพาะของสมาคมคนตาบอดแต่สมาคมของกีฬาเขาไม่ได้
อ๋ออันนั้น ก็เราคือหนึ่งนะครับเราไม่ได้เพิ่มสมาคม
อืม อืม
เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกเรามีการตัดออก
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยก็จะมีสมาคมที่เขาเรียกว่า เกิดใหม่เรียกว่าอย่างนี้ว่าเกิดใหม่หรือว่าตกหล่นไปสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ย
แสดงว่าคนคนหนึ่งเขารับโควต้าจากสมาคมคนตาบอดได้คนคนอาจจะรับโควต้ากับคนพิการกีฬานักกีฬาไม่ได้แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งอ๋อแล้วเข้าใจ
อื่นไม่ได้ ใช่ ใช่
get แล้วครับทีนี้
คุณสมบัติคือเราให้สิทธิ์แค่เฉพาะ
อ๋อ มัน get แล้วถ้าเขาบอกไม่ได้แสดงว่าเขาได้รับที่อื่นไปแล้วสมาคมเขา
ที่เดียว ครับ
ต้องพี่ถึงบอกไงว่ามันยังตอบตอนนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าบางคนก็
ไม่ได้ เข้าใจแล้ว
เคยได้สอง
เข้าใจแล้วตอนนี้ get แล้ว
แล้วก็ กองสลากให้สมาชิกไปขายแต่มันอาจจะมีวัตถุประสงค์ข้อแรกดูแลสวัสดิการของสมาชิกข้อ2ดำเนินธุรกรรมนู่นนี่นั่นข้อ3ถึงจะมาบอกว่า นำจัดสรรสลากเพื่อให้สมาชิกไปจำ
ประมาณ 14-15 ล้านนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นรายย่อยหมดเลย เพราะนั้นรายย่อยมันก็จะมีตั้งแต่3เล่มแบบของพี่สำอางหรือว่าเป็น5เล่มแบบตัวแทนทั่วไปที่ก็จะได้ 3-5 เล่มครับเพราะนั้นเนี่ยเกือบ
สมาคม
200,000 รายเนี่ยก็จะเป็นรายย่อย
ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะบอกให้ค่ะกลับไปดูในเดลินิวส์ได้เลยนะคะเดลินิวออนไลน์ search ของวันนี้กับของเมื่อวานนะคะเรื่องของการจัดสรรสลากข้อมูลตรวจสอบแล้ว นะคะไปดูจากนั้นได้เลยตามที่เรียนถามท่านรองค่ะว่าสมาคมได้เท่าไหร่รายย่อยเท่าไหร่ในเดลินิวมีหมดเลย
เนี่ยนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นนอมินีของนักการเมือง ทำไมได้คือคนขาดีแขนดีมีสติปัญญาทำไมได้มาบริหารจัดการเกี่ยวกับสลากคือทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารจัดการของทางสำนักงานสลากอยู่ครับ
ก็สองกลุ่มใช่ไหมครับ
เรารู้
สองประเด็นรากหญ้าเนี่ยนะครับทำไมถูกตัดสิทธิ์จากที่เคยได้10เคยได้5สุดท้ายเหลือแค่3โดยที่กองสลากไม่ได้ให้เหตุผล
เขาเข้าใจผิดคนนั้นได้ทั้งสองอย่างมั้ง
เขาบอกว่าเขาอยู่ในสมา
ใช่ไหม